สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ลองไลฟ์ ดูนะครับว่ามีอะไรใน YouTube บ้างครับ มันยังไม่มีใครดูหรอกนะครับ เราก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรา ลองไลฟ์ดูใน โซเชียลอื่นบ้างที่เป็น YouTube นะครับ ถ้าใครสนใจดู YouTube ผมก็คุยไปเรื่อยนะครับ ไม่มีใครดูหรอกนะครับ แต่ประเด็นคือตอนนี้จะดูกันว่า ทำยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เผื่อมีคนเข้ามาดูนะฮะ สวัสดีครับนะครับ ใน YouTube จะมีคนดูไหมนะฮะ ลองดูนะครับ เปลี่ยน สวัสดีครับผม โอ้ ขอบคุณที่กดไลค์นะฮะ ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันมี reaction ยังไงบ้าง นะครับ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โอเค ครับ เราเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการ ดู เราไม่รู้ว่ามันมีปฏิกิริยาไงบ้างใน YouTube นะครับ นี่เดี๋ยวลองหาดูก่อนว่ามันทำยังไงได้บ้าง มันดูยังไงได้บ้างนะ ในนี้นะครับ Top Comment โอเค Chat Filter All Comment นะครับ ลองพิมพ์มาดูกันหน่อยก็ได้นะครับ ใครเข้ามาดูอยู่ใน YouTube นะครับ ตอนนี้ นะครับ เรากำลังทดลอง ไลฟ์แบบใหม่อยู่นะครับ เผื่อใครสนใจใน สื่ออื่นๆนะครับ ก็วันนี้ก็คุยไปเรื่อยครับ ใครที่เข้ามาดูไงฝาก กดฝากอะไรหน่อยนะ เพราะว่านี่คือครั้งแรกนะครับใน YouTube นะครับ โอ้ ขอบคุณครับที่กดหัวใจให้มันกดหัวใจได้ด้วย กดหัวเราะกดอะไรได้เต็มไปหมดเลย นะครับ แต่มันทำอะไรอื่นไม่รู้ได้หรือเปล่า นะครับ ตอนนี้พยายามสไลด์อยู่ นะครับ Welcome to my chat นะครับอากาศอยู่ โอเคนะครับ นะครับ Community the Modeler นะครับตึ๊ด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  อันนี้อาจจะเป็นกดเยอะหน่อยนะ ถ้าใครดูอยู่นะครับ เราจะคุยเรื่องกล้องนะครับ เรื่องอุปกรณ์นะครับ เด็กๆ ถ้าดูอยู่ก็ไง feedback มาด้วยนะ เราอยากแนะนำเรื่องของ อุปกรณ์ในการ ใช้พกพาง่ายๆนะครับ ก็ ลองดูว่าไงฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยก็ได้นะครับ เราอยากลองดูเหมือนกันว่าใน YouTube เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้เราพูดสาระเยอะหน่อย ครับเรื่องอุปกรณ์ หลังจากที่สอนไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ Capture One นะครับ ก็ มันจะมีเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นนะครับ อย่างสาย USB-C อันนี้มันเป็น USB-C ที่อาจารย์มีอยู่แล้วนะครับ ตอนนั้นไปเที่ยวออสเตรเลียมานะครับ แล้วก็ ไปซื้อไอ้ตัวนี้มานะครับ เป็น SSD ของ LaCie นะครับ LaCie ที่มันแบบ จริงๆ เอาจริงนะ ซื้อที่เมืองไทย ถูกกว่า แต่ซื้อเมืองนอกก็โอเค กูไปถึงออสเตรเลียแล้ว ก็เลยซื้อมานะครับ ถ้าใครสนใจก็ พูดคุยได้ยินชัดยังไงฝากกดคอมเมนต์กดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ เรื่องฮาร์ดดิสก์นะครับ เมื่อวาน ของเจ้าฟุกนะครับ คอมพิวเตอร์ที่ดีน่าจะต้อง มีเรื่องของ storage ที่ดีด้วยนะครับ ในการที่จะต้อง ซื้อมานะครับ ใครมี ปัจจัยจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ ก็ลองไปหาซื้อมานะครับฮาร์ดดิสก์มันมีหลายขนาดมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ อาจารย์ซื้อมีอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ ลองใช้ดูแล้วว่ามันเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ ฮาร์ดดิสก์ในแต่ละลูกเนี่ยมัน มีความ น่าสนใจในตัวมันเองอยู่นะครับ ว่า จะทำยังไงให้เราเก็บงานได้ดี การแยกประเภทของการใช้ SSD เนี่ย หรือฮาร์ดดิสก์เนี่ย มันก็จะมีอยู่ หลายส่วนเหมือนกันนะครับ ลองหาดูนะครับ ว่ามันมีอะไรไหมโอ้9คนนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือน TikTok นะ ในนี้นะครับ มันก็จะเป็น โซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ เราดูไม่ได้เลยว่าใครคอมเมนต์อะไรยังไง แล้วมันมีคอมเมนต์ไหม นะครับ ถ้าใครดูอยู่นะครับ ฝาก คอมเมนต์ มาหน่อย เราอยากรู้ว่า มันมี อะไรบ้างนะครับ ในงานนี้ นะครับ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง one minute highlight นะครับ โอเค นะครับ ยังไม่มีใครเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูใน YouTube นะครับ วันนี้เราก็มาคุยเรื่องอุปกรณ์ storage ในการเก็บงานนะครับ อยากให้ทุกคน มี เป็นของตัวเองนะครับ เวลาถ่ายรูปนะครับ ฮาร์ดดิสก์แต่ละรุ่นนะครับ มันก็จะมี ขั้นตอนการทำงานไม่เหมือนกัน มันมีหลาย แบรนด์ด้วยนะครับ อย่างเช่นล่าสุดลองไปดูเดินดูในตลาดของ งาน Commart หรืองาน Photo Fair ต่างๆ หรืองานกล้องต่างๆ มัน Big Camera Pro Day Big Pro Day อะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีแบรนด์เรื่องของ การใช้ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยอยู่เยอะ และก็มีหลายตัวที่สามารถ run และก็สามารถอะไรไงถ่ายได้ทั้งวิดีโอและภาพนิ่ง เป็นตัว storage บันทึกได้เลยนะครับ ก็อยากให้ ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ จริงๆแล้วหลายแบรนด์ที่มัน โอเคอยู่อย่าง SanDisk อย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย แต่มีข่าวบางข่าวที่มันเกิดขึ้นนะครับ ว่ามัน โอเค อาจจะมีการ loss ของข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ลองเลือกใช้ดู อันเนี้ย500 กิก ตัวเท่าฝ่ามือนะครับ ตัวเท่าฝ่ามือ เป็น USB-C เราว่ามันก็เป็นประโยชน์ดีสำหรับคนที่ จะใช้งานและพกพาไปได้ง่าย ๆนะครับ การใช้ ฮาร์ดดิสก์แบบนี้มันก็สะดวกนะครับ มันมีพกแค่ สายนะครับ สายของมันเองแล้วก็ต่อเข้าฮาร์ดดิสก์ได้เลย นะครับ ก็อยากให้เข้าไปลองดูและลองศึกษาดูว่ามันเป็นประโยชน์ไหมอันนี้500 กิกนะครับ ตอนนั้นได้มา อันนี้เป็น LaCie นะครับ Design by New Proton นะครับ ก็อันนี้น่าจะ ด้วยดีไซน์แพงดีไซน์นะครับ แดงดีไซน์มียางมีอะไรกัน นี่2น่าจะ2เทราไบต์มั้งนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นของ Seagate นะครับ อันนี้ Seagate นี้ก็เท่าไหร่เอ่ย1เทราไบต์ตัวแค่นี้เอง เมื่อเทียบกับ500ไบต์กับ500กิกกับ1เทราไบต์นะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ เวลาไปซื้อก็ลองรุ่นใหม่ๆ ก็ลองไปดูว่ามันมีความสามารถยังไงในการที่จะใช้นะครับ อาจารย์ยังมีอีกหลายตัวนะครับ หลายแบรนด์นะครับ จริงก็มีตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น Western Western ตัวนี้ก็ดี ก็เป็นแบรนด์ที่ อยู่ยั้งกับประเทศเรามานานแล้วครับ Western เราใช้ Western WD เนี่ยใช้หลายตัวเลยนะครับ อันนี้เป็น Seagate นะครับ อันนี้ WD เรามี WD อยู่ 3 ตัว ครับฮาร์ดดิสก์แต่ละลูกก็มี1เทราไบต์2เทราไบต์ Seagate Seagate นะครับ SanDisk นะครับ ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ที่มีอยู่ในตัวเนี่ย ตอนนี้นะครับ มีอยู่ 4แบรนด์ จริงๆมีอีกยังมีพวก thumb drive ที่เป็น thumb drive แบบเยอะๆอยู่ก็มี นะครับ ก็อยากให้ลองไปศึกษาดูนะครับ เรื่องของพอร์ตนะครับ เป็น USB-C เป็น USB Type 3 นะครับ USB Type 3 นะครับ อันนี้ก็จะมี พอร์ตไม่เหมือนกันนะครับ ความเร็วของการใช้พอร์ตก็อยู่ที่ คุณภาพของของด้วยนะครับ การใช้พอร์ต USB-C น่าจะเร็วที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับว่ามันมีความจำเป็นยังไงในการที่เราจะเป็นที่จะต้องเก็บไหมคอมพิวเตอร์ใครที่มัน มีอยู่ไม่เยอะอะไรพวกนี้ก็ลองเข้าไปหาดูได้นะครับ ว่ามันจะ สวัสดีครับ สุดา สวัสดีครับลุงนะครับ แนะนำตัวด้วยครับ บางทีผมไม่รู้ครับว่าคุณเป็นใคร สุดา สวัสดีครับลุง นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์โอ้เนี่ยเพิ่งเป็นคอมเมนต์แรกที่อยากจะแปะไว้เลยจริงๆว่า เฮ้ย โอ้โห เป็นผู้ที่ เข้ามาพูดคุยกับเราคนแรก นะครับ ผู้ มันทำอะไรได้บ้างวะ แป๊บหนึ่ง pin นี่ pin ได้เลย นี่ pin ด้วย pin ด้วยนะครับ pin ซะเลย pin เรียกลุงด้วยนะครับ งั้นยังไงก็ฝากพิมพ์ฝากแชทอะไรกันด้วยนะครับ จริงๆเรามาลองไลฟ์ดูใน YouTube นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำช่อง YouTube ผมชื่อ JJ ครับ โอเค JJ ทำไมมันชื่อว่าสุดาวะ นะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่า JJ เนี่ย JJ ไหน JJ นะครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปแล้วนะครับ เราลองว่าสัก10 นาที เราอยากรู้ว่าพอ ใน YouTube เนี่ยมันไลฟ์แล้วมันทำอะไรได้บ้าง โอเค 1 เราเห็นแล้วว่า มันแชทแล้วมันขึ้นทีหลังนะมันขึ้นมานะครับ ก็มันคงไม่เหมือนกับช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ เราจะเพิ่งมาลองใช้ดูก็โอเค แล้วมันลงยังไงเนี่ย ตอนนี้ปัญหามันลงยังไงเนี่ย ก็ จะหาดูอีกทีหนึ่งนะ <laughs> ครับ ชื่อผมเองครับ JJ JJ แล้วรู้จักเราตอนเนี้ยJJ J มันมี J กี่ J วะตอนเนี้ยเรามีเพื่อนชื่อ J เรามีลูกศิษย์ชื่อ J ตอนนี้ เรียกเราลุงด้วย เราก็เลยยิ่งงงไปใหญ่เลยว่า ใครดูเราบ้างนะครับ ตอนนี้เหลือ2คนแล้วนะครับ ก็คงไม่เป็นไรครับ ก็ลองดูนะครับใน YouTube นะครับ ว่าเรามีไลฟ์ยังไงบ้างนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เจเจ เดี๋ยวเราเจอกันถ้ามันมีช่องทางอื่นๆที่เราจะไลฟ์พร้อมกันได้นะครับ ก็ ดูไปนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ แค่นี้แหละมาทดลองเฉยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ เรื่องฮาร์ดดิสก์วันนี้นะครับ โอเค